คุณแน่ใจหรือไม่ว่าระบบการเงินที่คุณใช้ทุกวันยังเป็นของมนุษย์อยู่จริง หรือว่าในเงามืดของข้อมูลปริมาณมหาศาล มีอัลกอริทึมบางอย่างที่ค่อยๆ เขียนกติกาใหม่ให้โลกใบนี้ โดยที่เราแทบไม่รู้ตัวเลยครับ หลายคนอาจคิดว่าเงินก็แค่เงิน แต่ประวัติศาสตร์การเงินสอนเรามาเสมอว่า ทุกครั้งที่เทคโนโลยีเปลี่ยน เครื่องมือแลกเปลี่ยนมูลค่าของมนุษย์ก็เปลี่ยนตาม และทุกครั้งที่เงินเปลี่ยน โลกทั้งใบก็ไม่เคยเหมือนเดิมอีกเลยครับ ในวันนี้เมื่อ เอ ไอ เริ่มกลายเป็นตัวละครหลักในระบบเศรษฐกิจ โลกกำลังก้าวเข้าสู่จุดหักมุมครั้งใหม่ ที่อาจใหญ่ที่สุดในรอบหลายร้อยปี
ย้อนกลับไปหลายพันปีก่อน มนุษย์ใช้เปลือกหอยและโลหะมีค่าเป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยน ต่อมาอาณาจักรโรมันพัฒนาเหรียญที่มีตราราชวงศ์เพื่อสร้างความเชื่อถือ ในศตวรรษที่ สิบเจ็ด ธนาคารอังกฤษออกธนบัตรซึ่งเป็นสัญญาแทนทองคำ ก่อนที่สหรัฐจะประกาศยุติมาตรฐานทองคำในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เปลี่ยนเงินให้กลายเป็นความเชื่อที่ถูกสร้างและควบคุมโดยรัฐและระบบธนาคารกลาง
แต่ตั้งแต่ช่วงปี สองพันแปด เมื่อวิกฤตแฮมเบอร์เกอร์พังทลายความเชื่อมั่นของโลกต่อสถาบันการเงิน สกุลเงินดิจิทัลและบล็อกเชนได้เข้ามาสั่นคลอนบทบาทของรัฐ และกลายเป็นตัวแทนความพยายามสร้างเงินแบบไร้ศูนย์กลาง เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ แล้วตอนนี้เรากำลังก้าวไปอีกขั้น ขั้นที่ปัญญาประดิษฐ์เริ่มเข้ามามีบทบาทมากกว่าแค่ช่วยคำนวณ แต่กำลังออกแบบเศรษฐกิจ ควบคุมข้อมูล และทำนายพฤติกรรมทางการเงินของมนุษย์ได้แม่นยำกว่าที่เราเคยคิดไว้ครับ คำถามคือ เงินในยุค เอ ไอ จะเปลี่ยนโลกอย่างไร และเราควรเตรียมตัวอย่างไรในวันที่ระบบการเงินอาจไม่ต้องการมนุษย์ในการควบคุมอีกต่อไป เมื่อเราพิจารณาต้นกำเนิดของระบบการเงิน เราจะพบรูปแบบที่เกิดซ้ำอย่างน่าสนใจ ทุกยุคสมัยมีเหตุการณ์หนึ่งจุดประกายการเปลี่ยนแปลง การล่มสลายของความเชื่อเดิม และการเกิดขึ้นของกติกาใหม่ ไม่ว่าจะเป็นยุคเหรียญโลหะที่ต้องพึ่งพาอำนาจกษัตริย์ ยุคธนบัตรที่ต้องพึ่งพาธนาคารกลาง หรือยุคเงินดิจิทัลที่ต้องพึ่งพาเทคโนโลยีบล็อกเชน และวันนี้เรากำลังเดินเข้าสู่ยุคที่เงินอาจต้องพึ่งพาสติปัญญาของระบบอัตโนมัติที่ฉลาดกว่ามนุษย์ครับ มาดูลำดับเหตุการณ์แบบเหตุและผลของการเปลี่ยนแปลงนี้กันครับ จุดเริ่มต้นเกิดขึ้นเมื่อปริมาณข้อมูลทางการเงินเพิ่มขึ้นแบบทวีคูณ โลกเริ่มออนไลน์ ธุรกรรมเกิดขึ้นในความเร็วระดับมิลลิวินาที ไม่มีใครสามารถติดตามข้อมูลมหาศาลนี้ด้วยสมองมนุษย์เพียงอย่างเดียว เอ ไอ จึงเข้ามาทำหน้าที่วิเคราะห์ ทำนาย จัดการความเสี่ยง และปรับพฤติกรรมตลาดอย่างอัตโนมัติ จากนั้น เอ ไอ ก็ไม่เพียงแค่ช่วยวิเคราะห์ แต่เริ่มเข้ามามีบทบาทในเรื่องสำคัญกว่า เช่น การให้สินเชื่อ การบริหารพอร์ตการลงทุน การตรวจจับการทุจริต และการกำหนดมูลค่าทรัพย์สิน ด้วยความแม่นยำที่มนุษย์ไม่สามารถแข่งขันได้ครับ การเติบโตของ A I ในโลกการเงินจึงพุ่งขึ้นอย่างรวดเร็ว ภายในไม่กี่ปี อัลกอริทึมเริ่มกลายเป็นผู้เล่นหลักของตลาดหุ้น การซื้อขายความเร็วสูงแบบ เอช เอฟ ที เริ่มควบคุมสภาพคล่องของตลาดโลก บางครั้งอัลกอริทึมที่ตอบสนองเร็วเกินไป ก็ทำให้เกิดความปั่นป่วน อย่างที่เราเคยเห็นในเหตุการณ์ Flash Crash ปี สองพันสิบ ที่ดัชนีดาวโจนส์ดิ่งลงกว่า หนึ่งพัน จุดในไม่กี่นาที ก่อนจะดีดกลับอย่างปริศนา นี่ไม่ใช่ความผิดพลาดครั้งเดียว และมันคือสัญญาณเตือนแรกว่า เมื่อ A I ควบคุมเงินในความเร็วที่มนุษย์เข้าไม่ถึง ผลกระทบของมันอาจเกินกว่าที่ใครจะคาดเดาได้ครับ จุดแตกหักครั้งสำคัญเริ่มชัดเจน เมื่อรัฐบาลหลายประเทศเริ่มทดลองออกเงินดิจิทัลของธนาคารกลางหรือ ซี บี ดี ซี ที่ช่วยให้รัฐติดตาม กำกับและควบคุมระบบการเงิน ได้ในระดับที่ลึกกว่าเดิมอย่างไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ขณะเดียวกัน บริษัทเทคโนโลยีใหญ่เช่น Apple Tencent และบริษัทสตาร์ทอัพด้าน A I ก็สร้างระบบชำระเงินของตัวเองขึ้นมา เมื่อรัฐและเทคโนโลยีแข่งขันกันเพื่อเป็นเจ้าของระบบเงินยุคใหม่ เส้นแบ่งอำนาจทางเศรษฐกิจก็เริ่มเบลอ และความเสี่ยงก็เพิ่มขึ้นอย่างเงียบๆครับ
ความเปลี่ยนแปลงนี้ทำให้หลายคนเริ่มตั้งคำถามว่า อนาคตของเงินจะยังเป็นสินทรัพย์ที่มนุษย์สามารถควบคุมได้ด้วยนโยบายหรือไม่ หรือ A I จะกลายเป็นผู้กำหนดราคาสินค้า ดอกเบี้ย และการเคลื่อนไหวของตลาดทั้งหมด
ผลกระทบที่ตามมานั้นลึกและกว้างกว่าที่คิดมากครับ ข้อแรก ระบบการเงินอาจไม่ใช่ระบบที่ใช้อารมณ์มนุษย์เป็นตัวขับเคลื่อนอีกต่อไป ตลาดที่เคยเคลื่อนตามข่าว ความกลัว ความโลภ อาจถูกแทนที่ด้วยอัลกอริทึมที่คำนวณความน่าจะเป็นทุกเสี้ยววินาที ข้อ สอง บทบาทของธนาคารกลางอาจถูกตั้งคำถาม A I สามารถวิเคราะห์และประมวลผลนโยบายได้เร็วกว่าคณะกรรมการหลายเท่า หาก A I ถูกใช้เพื่อบริหารเสถียรภาพเศรษฐกิจ ใครกันแน่ที่จะเป็นผู้ตัดสินใจในท้ายที่สุด ข้อ สาม ความเหลื่อมล้ำทางข้อมูลจะนำไปสู่ความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจ ผู้ที่มีเครื่องมือ A I ระดับสูง จะสามารถสร้างผลตอบแทนได้มหาศาล ขณะที่ผู้ที่ไม่มีอาจถูกทิ้งไว้ข้างหลังในระบบใหม่ที่เปลี่ยนเร็วเกินไปครับ และข้อสุดท้ายคือความเสี่ยงเชิงระบบ หาก A I ที่มีบทบาทในสถาบันการเงินหลายแห่ง เข้าใจผิดในเวลาเดียวกัน หรือสร้างผลลัพธ์ที่คล้ายกันเกินไป ตลาดโลกอาจเผชิญการล่มสลายครั้งใหญ่โดยไม่มีใครหยุดยั้งได้ทัน อย่างไรก็ตาม ความพยายามแก้ไขปัญหาเหล่านี้ในช่วงที่ผ่านมากลับไม่ประสบผลเท่าที่ควร หลายประเทศออกกฎควบคุม A I ด้านการเงิน แต่ก็ล่าช้าเมื่อเทียบกับความเร็วในการพัฒนาเทคโนโลยี
บริษัทเอกชนพยายามตรวจสอบความโปร่งใสของอัลกอริทึม แต่ความซับซ้อนของ A I ทำให้มนุษย์หลายคนไม่เข้าใจวิธีการตัดสินใจของมันอย่างแท้จริง
พูดง่ายๆ คือ มนุษย์กำลังพยายามควบคุมเครื่องมือที่เก่งเกินกว่าจะควบคุมได้ครับ สถานการณ์ปัจจุบันทำให้เราต้องย้อนมองประวัติศาสตร์อีกครั้ง ทุกยุคของการเปลี่ยนผ่านทางการเงิน มีสัญญาณคล้ายกัน คือความไม่มั่นคง ความไม่ไว้วางใจ และความพยายามสร้างระบบใหม่ที่ไม่เหมือนเดิมเลยสักนิดครับ เหมือนกับตอนที่โลกเปลี่ยนจากทองคำสู่เงินกระดาษ เหมือนกับตอนที่อินเทอร์เน็ตเข้ามาเปลี่ยนการทำธุรกรรม และเหมือนกับตอนที่บล็อกเชนเกิดขึ้นหลังวิกฤตเศรษฐกิจ เอ ไอ ก็กำลังเดินตามรูปแบบเดียวกัน แต่ด้วยความเร็วสูงกว่าทุกครั้งที่ผ่านมาอย่างไม่เคยมีมาก่อนครับ คำถามสำคัญคือ เราควรทำอย่างไรต่อไป คำตอบไม่ได้อยู่ที่การหยุดเทคโนโลยี แต่คือการเรียนรู้ เข้าใจ และปรับตัวให้ทันเงินรูปแบบใหม่ที่กำลังก่อร่างสร้างตัวในยุคของ เอ ไอ เราจำเป็นต้องเข้าใจว่าเงินในอนาคตอาจไม่ใช่แค่ตัวเลขในบัญชี แต่คือระบบอัจฉริยะที่เรียนรู้ ปรับตัวและตอบสนองตามข้อมูลมหาศาลที่มนุษย์ไม่อาจเข้าใจทั้งหมดครับ อนาคตของเงินจึงไม่ใช่เรื่องของธนาคารหรือรัฐบาลเท่านั้น แต่เป็นเรื่องของทุกคน เพราะทุกการตัดสินใจของเราในวันนี้ จะกำหนดว่าระบบการเงินในอนาคตจะอยู่ในมือของใคร มนุษย์ หรือปัญญาประดิษฐ์ ท้ายที่สุด สิ่งที่สำคัญที่สุดไม่ใช่การกลัวการเปลี่ยนแปลง แต่คือการไม่ละสายตาจากมันครับ ยุค เอ ไอ คือยุคที่เงินกำลังถูกเขียนบทใหม่ต่อหน้าเรา และผู้ที่มองเห็นการเปลี่ยนแปลงนี้ก่อน คือผู้ที่มีโอกาสปรับตัวได้ทันและอยู่รอดในระบบใหม่ที่กำลังจะมาถึงครับ ดังนั้นจงตั้งคำถามกับสิ่งที่คุณเคยเชื่อเกี่ยวกับเงิน จงศึกษาวิธีทำงานของ เอ ไอ และจงเตรียมตัวไว้เสมอ เพราะโลกการเงินกำลังเปลี่ยนไปเร็วกว่าที่ใครคาดคิดครับ และครั้งนี้เราอาจไม่ได้เป็นผู้คุมเกมอีกต่อไป